ครับ วันนี้เอา Ford Ranger เอ็ม ซี มาลองนะฮะ อ่า คันนี้รถลูกค้า Request ขอทำ stage สองนะฮะ เดี๋ยวผมอธิบาย stage หนึ่ง stage สองนะฮะ บางทีมันคือศัพท์ลูกค้าแบบว่าไม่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 เข้าใจอะไรเงี้ย อ่า คือ stage หนึ่ง stage สองเนี่ยก็คือว่ามันก็เป็นแบบระดับความแรงนะฮะ ระดับหนึ่งระดับสอง ถามว่าทำไมต้องมีระดับหนึ่งระดับสอง คือเราก็พยายาม <coughs> ทำให้มันเหมือนกับว่า จริงๆก็คือพยายามทำให้มันเหมือนกับ มีความแรงแล้วก็ไม่กินน้ำมันด้วย อ่า เท่าที่ทำได้ อ่า เท่าที่ เท่าที่ทำได้นะ แต่คราวเนี้ย พอมันบางรุ่นเนี่ย บางรุ่นมันเหมือนว่าในระดับที่ว่าความแรงที่มันเพิ่มขึ้นไปเนี่ย มันจะต้องมีการสิ้นเปลืองน้ำมันมากกว่าเดิมนิดนึง ต้องใช้คำว่านิดนึงนะ ไม่ได้แบบโอ้โหอะไรเยอะขนาดนั้นนะฮะ อ่า ก็เลยมันต้องมี stage หนึ่ง stage สองมาก็คือว่าความแรงระดับหนึ่งระดับสองนะครับ อ่า คราวนี้ เอ่อ ก็ให้ลูกค้าเลือกเอาว่าถ้า stage หนึ่งที่เราแนะนำเนี่ยก็คือเป็นระดับใช้งานแบบรถไม่ได้เอาอะไรเยอะแยะเลยนะฮะ อ่า ก็คือบวกเมื่อกี้คันเนี้ยแรงม้าเดิมหนึ่งร้อยสี่สิบแปดโรงงานนะหนึ่งร้อยสี่สิบแปด เอช พี นะครับ จากการที่จูนแล้วเนี่ย เอ้ย จากการที่วัด dyno ของเดิมก่อนได้หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดหายไปเจ็ดตัวเป็นเรื่องปกติ เพราะว่ารถอ่ะมันออกมาจากโรงงานมันไม่ได้เป๊ะขนาดนั้นนะครับ ไม่ได้เป๊ะขนาดนั้น เครื่องมันก็มีเขาเรียกว่าสึกหรอบ้าง แล้วก็ไมล์เมยเดินมาแล้ว รถใช้ไปสี่หมื่นกว่าโลก็เป็นธรรมดา ม้าหายไปหกเจ็ดตัวถือว่าเป็นเรื่องปกติมากนะครับ อ่ะ คันนี้ก็ม้าเดิมโรงงาน คันนี้ก็คือตั้งไว้แล้วร้อยสี่สิบ ร้อยสี่สิบเอ็ดก็คือปกติ คันนี้พอเป็น stage หนึ่งเนี่ย เราวัดแรงม้าได้ร้อยหกสิบ อ่า ร้อยหกสิบนะ ก็ขึ้นมายี่สิบตัวแต่ได้แรงบิดด้วย ก็ทำให้รถวิ่งอยู่ในระดับหนึ่ง ลื่นๆ แซงขึ้นไปแบบว่าปลอดภัยนะครับ แต่พอ stage สองได้ร้อยแปดสิบสองหรือแปดสิบสามเนี่ยจำไม่ได้นะครับ เดี๋ยวดูกราฟอีกทีนะครับ ก็ขึ้นมาสี่สิบอีกเท่าตัวหนึ่ง อ่า อีกเท่าตัวหนึ่งนะครับ แต่คราวนี้คือเราก็ให้ลูกค้าเลือกเอาว่าประมาณไหน แต่คราวนี้บางคนน่ะ คือไม่ได้เอาอะไรรุนแรงมากมายก็ทำในระดับหนึ่ง แต่ถามว่าราคาเราก็คิดเท่ากันนะ ไม่ได้คิดว่าแพงกว่าหรือถูกกว่าอะไรนะฮะ อ่า ก็คือเท่าๆกันนะครับ อ่า แต่คือใน stage หนึ่งหรือสองเนี่ย ในระดับความแรงมากน้อย ยังคงเรื่องเดิมอยู่ก็คือไม่มีผลกระทบอะไรทั้งสิ้นนะครับ อ่า ไม่มีผลกระทบอะไรนะฮะ ก็คือเราจะดูว่ามัน มัน เอ่อ ไปได้แค่ไหน เราไม่ได้ว่าเค้นกำลังอะไรอยู่แล้ว เป็นเรื่องปกตินะครับ อ่า คราวนี้เดินบงเดินเบาก็เหมือนรถบ้านๆทั่วไปนะครับ อ่า แต่ที่ไม่เหมือนคือการชูดออกจากไฟแดงคันเร่งเนี่ย มันจะรู้สึกได้เลยว่ามันจะกระชับขึ้นเยอะเลยนะครับ อ่า กระชับขนาดไหนนะฮะ อ่า เดี๋ยวมาลองดูนะครับ ก็ ก็เอาเป็นว่าไอ้คำว่า stage หนึ่ง stage สองก็คือแรงแรงระดับหนึ่งระดับสองนะครับอ่า คราวนี้การใช้งานก็ยังเหมือนเดิมคันนี้ก็ใช้งานได้ยาวๆเลยนะเดี๋ยวผมลองขี่ต้องต้องขี่เบาเร่งด้วยเพราะ stage สองเนี่ยบางทีไฟ engine มันโชว์ที่มันโชว์จริงๆมันไม่โชว์นะ แต่บางครั้งเราลืมปิดอะไรบางตัวเนี่ยมันโชว์บางทีโปรแกรมมันเยอะเราก็ลืมเขียนผมก็เลยต้องมาทดสอบก่อนเพราะเดี๋ยวลูกค้าไปแล้วไฟโชว์อะไรเงี้ยแต่ถ้าทดสอบอะไรเรียบร้อยแล้วไม่มีนะฮะวิ่งไปยาวๆเลยใช้งานได้เหมือนรถเดิมเลยนะฮะ นี่นะครับ กำลังก็แบบ คือแบบเหยียบเบาๆก็รถก็มาแบบ ตืดๆเลยนะครับอ่าอันนี้เดี๋ยวติดรถหน้านะครับ อ่าเดี๋ยวเราจะต้องขับ ทดสอบรถลูกค้าเพื่อให้มันดูว่า เอ่อไม่มีอะไรมี ไม่มีอะไรผิดปกตินะครับอ่าเพราะ stage สองนี่บางทีมันต้องปรับ map หลายตัวนะครับบางทีเราอาจจะลืมเขียนหน้าไหนอะไรเงี้ยแล้วไฟเฟยมันโชว์เราต้องเช็คก่อนครับอ่าแต่ถ้า stage หนึ่งนี่ได้เลยนะครับ เพราะ stage สองมันจะเขียน map ยากกว่านะครับอ่าแต่ก็ไม่ได้ไม่ได้ยากอะไรมากมายนะครับอ่า โอเค วิ่ง test กันเลย นี่นะครับ ไม่มีควันนะครับ stage สองก็ยังไม่มีควันนะอ่ายังเป็นเรื่องเดิมอยู่ยังไม่มีควันนะครับ อ่าถ้าจะมีก็จะต้องเป็นผิวๆนะฮะ โอ้โหเดินเดินเร็วมากนะครับ ร้อยยี่แล้วนะครับคันเร่งเบาๆเองนะครับ รถลอยตัวเร็วมากนะครับไฟปิวเลยเดี๋ยวเข้ามอเตอร์เวย์เลยนะครับ คือ อ่าอย่างแรกเลยนะฮะ reflash ที่ร้านก็คือ อย่างแรกจะต้องไม่มีผลกระทบอะไรกับเครื่องยนต์ก่อนอ่ะอันนี้คือ สิ่งแรกเลยที่เราจะทำนะครับสอง เอ่อรถจะต้อง ไม่ได้ควันดำแล้วสิ้นเปลืองน้ำมันนะครับคือจะต้องถ้า ไม่ดีกว่าเดิมต้องไม่แย่กว่าเดิมคือเรื่องน้ำมันจะไม่ได้ แบบว่าไม่ได้แย่กว่าเดิมนะฮะก็คือเราพยายาม เอ่อปรับปรุงนะครับเพื่อให้มันดีที่สุดนะครับคือรถเนี่ยมันผมต้องบอกงี้นะครับบางคนไม่เข้าใจว่าเอ๊ะทำไม จูน จูนมันมันมันวิ่งดีขึ้นทำไมมันถึงไม่ได้กินน้ำมันมากกว่าเดิมมันต้องใช้อ่าแบบนี้นะฮะ คือ รถเนี่ยคือมันแผนที่การฉีดน้ำมันเนี่ยนะฮะอ่ามันมันไม่ได้ไปฉีดที่เดียว นะครับมันฉีดหลายๆจุดนะครับอ่าที่เรา ที่เราเร่งกันอยู่ณตอนเนี้ยเนี่ย อ่ามันจะมีเขาเรียกว่า cursor ใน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 กราฟ อี ซี ยู นะฮะมันจะเป็นวิ่งตัวเหมือน latitude และ longitude นะฮะวิ่งไปวิ่งมาซ้ายขวาล่างบนอะไรประมาณนี้อยู่ในแผนที่สี่เหลี่ยมนะฮะคราวเนี้ยอ่าสมมุติว่าเราขับช้าๆเงี้ย cursor อาจจะอยู่ข้างบนตรงนี้นะฮะอ่าตรงกากบาทมันจุดที่ว่ามันทำงานอยู่ตรงเนี้ย เราจะปรับ น้อยกว่าโรงงาน ด้วยในบางครั้งอ่าเพราะว่าอะไรเพราะตรงนี้ไม่ไม่จำเป็นจะต้อง ให้รถมันมีกำลังอะไรเลยเพราะมันเป็นช่วงที่เปิดคันเร่งขึ้นนะครับแต่ช่วงที่ว่า อ่าแมปมันวิ่งลงมา เราเหยียบคันเร่งเนี่ยเพื่อที่จะให้รถชูดขึ้นไปเนี่ยในบางครั้งมันจะต้องจ่ายน้ำมันให้มันบ้างเพื่อให้รถมัน ทำความเร็วได้ แล้วพอทำความเร็วได้เนี่ย อ่าพอเราเปิดคันเร่งเนี่ยแมปมันขึ้นมาอีกจุดหนึ่งนะครับอ่ามันก็จะไปเจอจุดที่ว่า ลดน้ำมันแล้วนะครับมันก็เหมือนทำให้รถมันพุ่งขึ้นไปก่อนนะครับ อ่าอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ลดน้ำมันมันนะครับอ่ามันก็เลยทำให้มันประหยัดน้ำมันได้นะครับแต่ในบางครั้ง มันอาจจะไม่ได้ประหยัดกว่าเดิมแต่มันไม่ได้แย่กว่าเดิมนะครับอ่าต้องบอกอย่างนี้นะฮะก็ คือ เอ่อแล้วก็การขับขี่ ก็มีผลนะครับอ่าถ้าเราเหยียบคันเร่ง ลึกๆจัดๆเนี่ยแน่นอนกล่อง อี ซี ยู มันจะฉีดน้ำมันมากเป็นเรื่องปกติเลยนะครับอ่าแต่คราวนี้ฉีดน้ำมันมากฉีดมากเกินไปเพราะว่าอะไรมันไม่สมดุลคือบางทีเราเหยียบเนี่ย เราอยากให้รถมัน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 ลอยตัวขึ้นไปแต่มันไม่ไปเราก็เลยเหยียบสุดพอเหยียบสุดปุ๊บ แทนที่รถมันจะพุ่งไปข้างหน้ามัน change เกียร์ลงมาหึ่งปุ๊บรอบแม่งฟาดไปนะครับ ไม่มี speed นะพอรถ change เกียร์ไม่มี speed ไม่มีความเร็วรถมันไม่เดินมันก็เลยกินน้ำมันนะฮะ อ่าเราเหยียบเงี้ยปุ๊บรอบฟาดแต่รถ speed อยู่เท่าเดิมเพราะมัน change เกียร์ลงมาไงพอเหยียบเยอะมัน change เกียร์แต่ที่เราจูนเนี่ยเราต้องการให้มันมี speed ขึ้นไปนะครับ อ่าอย่างเงี้ยนะครับ เราเหยียบเนี่ยเราไม่ต้องการให้เกียร์มัน change นะ แต่เราต้องการเนี่ยให้รถไมล์มันเดินเพื่อให้มี speed นะครับพอมี speed เนี่ยรถมันจะถึงจุดหมายได้เร็วกว่าแล้วเราก็เปิดคันเร่งขึ้นมานะครับให้รถมันไหลนะครับเนี่ยไอ้ตรงเนี้ย เมื่อกี้มันปล่อยน้ำมันไปหน่อยนึงแล้วก็พอเราเปิดคันเร่งเนี่ยรถมันจะปล่อยน้ำมัน แค่จุดจุดที่ว่าเราส่งกำลังขึ้นไปแล้วตรงเนี้ยก็จะเป็นปกติแล้ว แล้วก็จะบางครั้งจะลดน้ำมันด้วยซ้ำนะครับในบางจุดตรงเนี้ยตอนนี้ผมจูนก็จะลดเพื่อที่จะ ให้รถมันไหลไปได้นะครับแล้วจุดตรงนี้นะฮะถ้ารถน้ำมันหนาเนี่ยมันจะไม่ไปนะครับ บางครั้งรถน้ำมันบางมันจะไหลมันจะมี speed ไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับเพราะอะไรเพราะว่ามันเผาไหม้เร็วนะครับรถที่เผาไหม้เร็วมันจะมี speed ความเร็วนะฮะ อ่าเนี่ยตรงเนี้ย ผมเหยียบคันเร่งเนี่ยตอนนี้ห้าเปอร์เซ็นต์แล้ว เพราะว่าอะไรเพราะว่ารถมันเดินขึ้นไปแล้วไงมันเดินขึ้นไปนะครับอ่า แต่ถ้ารถมันไม่ไปแล้วเราเหยียบคันเร่งคันเร่งคันเร่งปุ๊บ change เกียร์เลยนะครับเราไม่ต้องการอย่างนั้นเราไม่ต้องการอย่างนั้นนะฮะอ่าเดี๋ยวผมลองกระแทกคันเร่งทีเพราะว่าต้องการ test ว่า มันจะมีอะไรเตือนไฟโชว์หรือเปล่านะครับ เพราะว่าปรับ stage สองบางทีมัน อ่าระบบแรงบิดมันเพิ่มขึ้นนะครับ อ่าอันนี้อันนี้อันนี้แค่แค่ test เฉยๆนะครับอ่าโอเคไม่มีไฟโชว์นะครับ นี่เราเหยียบเบาๆนี่เราต้องการให้รถมันไปนี่ เกียร์ไม่ได้ change นะแต่รถเดินเนี่ยเดินนะครับรถเดินปุ๊บขึ้นไปจี้คันหน้าแล้วนะครับ เนี่ยคันเร่งเบามากนะครับ นี่เราคือที่เราจูนเราต้องการตรงนี้ เราไม่ต้องให้มัน change เกียร์แต่ให้มีกำลังในเกียร์นึกออกไหมฮะถ้าเป็นเกียร์ manual เนี่ยตอนนี้สับสี่อยู่คือเหยียบเกียร์สี่เนี่ยให้มันดึงรถขึ้นไปเลยไม่ใช่ว่าเหยียบเกียร์สี่ไม่ไปปุ๊บ change สามปุ๊บอ่ะไม่ไป change สองนะฮะ รถไม่ได้เดินเลยนะรถรถความเร็วตกลงด้วยซ้ำเพราะว่า change เกียร์ยิ่ง change ความเร็วยิ่งตก แต่รอบหึ่งปุ๊บน้ำมันแม่งพ่นออกนะครับ นั่นนั่นแหละมันเป็นเหตุให้กินน้ำมันนะครับอ่าลองดูง่ายๆนะครับรถไม่ต้องจูนไม่ต้อง remap ก็ได้ถ้าเราค่อยๆประคองประคองคันเร่งอ่ะรถคันนั้นก็จะประหยัดน้ำมันได้นะครับอ่า นะครับเพราะว่า อ่าผมเคยทำไอ้พวกงานอ่าตอนเรียนเนี่ยทำงานวิจัยไอ้พวกนี้นะฮะอ่า ประหยัดรถประหยัดเชื้อเพลิงก็คือผมมาเป็นคนขับเอง อ่าผมเป็นคนขับเองผมถึงรู้ว่าเวลาขับเนี่ยเราจะต้องค่อยๆเปิดคันเร่ง เพราะตอนที่ไป test เนี่ยถ้าเราเปิดคันเร่งไวปุ๊บน้ำมันจะลดฮวบเลยแต่ถ้าเราค่อยๆเปิดคันเร่งแต่ถ้ารถมันเดินขึ้นไปได้ตรงนั้นอ่ะ รถมันจะประหยัดน้ำมันได้ นะครับอ่า มันประหยัดได้ด้วยปัจจัยหลายอย่างนะครับอ่าแต่ แน่นอนอย่างแรกเลยเนี่ย ช่วงใช้งานเนี่ยเราต้องการให้ตรงเนี้ยเนี่ยอย่างตอนนี้มันพันห้า พันห้าถึงสองพันเนี่ยย่านตรงเนี้ยสำคัญมากนะครับเราเหยียบไปนิดนึง เนี่ย เกียร์มันลดเกียร์เดียวแล้วรถเดินอย่างเงี้ยโอเครถมันไม่กินน้ำมันนะฮะเนี่ยเดินนะครับนี่ผมต้องเปิด ต้องเบรกแล้วนะเพราะรถมันเดินไวมากนะครับ เราปรับ ปรับตรงเนี้ยเพื่อให้มันชูดขึ้นไปนะครับแต่ไม่ต้องการให้ change เกียร์ลงมานะครับอ่ามันคนละวัตถุประสงค์กันนะครับอ่าอย่างตรงนี้เราจะแซงนะอ่า เราจะแซงแท็กซี่คันหน้าเราเหยียบเบาๆเนี่ยเราต้องการให้รถมันเดินแซงเขา แล้วก็เนี่ยเกียร์เปลี่ยน แล้วก็ผ่อนแล้วนะครับแต่เราไม่ต้องการแบบย่ำขย่ำคันเร่งเพื่อให้ เกียร์ไอ้เกียร์มัน change ลงมานะครับเนี่ยเห็นไหมฮะ เนี่ยอันนี้คือการขับขี่นะครับที่ ที่เป็น ที่เราจะต้องเจอในชีวิตประจำวันนะครับอ่าอันนี้คือที่เอามาให้ดูนะครับ คราวนี้ stage หนึ่งเนี่ยไอ้ตรงเนี้ย มันก็แบบนี้แหละมันก็แรงแบบเนี้ยแต่แค่ว่า ช่วง ชูดเนี่ยช่วงเหยียบคันเร่งไปลึกหน่อยมันจะดึงหนักกว่านิดนึงนะครับอ่ามันจะดึงหนักกว่านิดนึงมันจะชูดเร็วกว่านะครับ อ่าแต่ก็ว่าการประหยัดน้ำมันเนี่ย stage หนึ่งจะประหยัดกว่านิดหนึ่งนะครับอ่าไม่ได้เยอะมากแต่นิดหนึ่งนะครับอ่า ก็นะครับอ่าก็ที่บอกนะครับ remap แล้วได้อะไรบ้างนะครับหนึ่งรถลูกค้าจะต้องไม่มีผลกระทบเรื่อง ความเสียหายอะไรทั้งนั้นจะต้องไม่มีไฟโชว์ไปจอดกินข้าวลิงอะไรไม่มีนะฮะจะต้องแบบนี้นะครับ สอง อ่าจะต้องแซง แบบว่าแซงแล้วปลอดภัย แบบว่าเออขี่มาแล้วตาม กดปุ๊บไปปึ๊ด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 แซงได้นะครับ อ่า แล้วก็ขี่แล้วไม่มันไม่เหมือนกับว่าไม่ไม่ไม่หนืด แล้วก็คือขี่แล้วแบบรู้สึกว่ามันขี่สบายอ่ะการขับขี่มันสบายขึ้นนะครับ อ่า อ่า ประมาณนี้นะครับ เนี่ยนะครับ อ่า อันนี้ก็เป็นรีวิวนะครับไอ้รถที่เราปรับจูนนะครับ อันนี้ Ford เอ็ม ซี นี่ทำไปเยอะมากนะครับ แล้วก็การที่เกียร์เปลี่ยนช่วงต้นๆเนี่ยใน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 การใช้งานเนี่ยก็จะต้องปกติด้วยนะครับ ต้องปกติด้วยไม่ไม่ใช่ว่า อ่าเหยียบไปไม่เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนตึ๊กๆอะไรงี้ไม่ใช่นะฮะอ่า คือไม่ smooth เงี้ยไม่มีต้อง smooth ทุกขั้นตอนนะครับ ระบบไฟฟ้าก็ยังใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ ไม่มี อ่าไม่อ่าถ้ามี cruise control นี่ใช้ได้หมดนะครับ ระบบไฟฟ้าอะไรเหมือนเดิมหมดนะครับ เข้าศูนย์บริการได้ปกตินะครับ อ่า ถ้าศูนย์ไม่รู้ไปกดคีย์ล้างของเราไป erase หรือลบทิ้งไปนะฮะ โอเค วิ่งกลับมาตื้อเหมือนเดิมแล้วอ่า ไม่เป็นไรเข้ามาที่ร้านจัดให้ใหม่ได้ไม่ได้คิดตังค์นะครับ อ่า เพราะว่าบางครั้งลูกค้าก็ อ่า ไม่ไม่ไม่รู้ไง คือศูนย์เขาก็ไม่รู้เขาว่าอัปเดตไฟล์เขาก็หวังดีอัปเดต อ่า โปรแกรมให้แต่กลายเป็นโปรแกรมเดิมอะไรเงี้ย อ่า ก็เราก็จัดให้ได้เหมือนเดิมนะครับ ไม่ได้คิดตังค์อะไร ถ้ามีประวัติเก่าเราก็เก็บเก็บไว้อยู่แล้วนะครับ อ่า ประวัติลูกค้าก็คือบางครั้งเนี่ย อย่างรถลูกค้าเนี่ยทำไปตั้งแต่ปีหกสี่นะ มาหาเราปีหกเจ็ดเนี่ย บางทีค้นเจอนะครับ เราเรายังแก้ไขให้เลยนะ อ่า คือที่ร้านก็ทำให้เรียกว่าดูแลกัน ถ้ามันไม่สุดวิสัยจริงๆแบบขนาดไฟล์อันนั้นมันหายไปแล้วก็เนี่ยก็ไม่ได้คิดตังค์ใหม่นะครับ อ่า แต่ถ้ามันหายไปเราก็ต้องเริ่มเริ่มสตาร์ทหนึ่งใหม่นะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ อ่า อันนี้เหยียบเบาๆนะครับ สบายสบายนะฮะเหยียบ เปิดคันเร่งลงไปหน่อย ความเร็วเดินนะครับ เนี่ยนะความเร็วเดิน เกียร์ไม่ change เกียร์อยู่เกียร์เดิมแล้วก็ลากไปอื้อขึ้นไปเนี่ยความเร็วไปร้อยสามแล้วนะครับรถไหลปิวเลยนะครับ ไม่มีควันนะครับ เนี่ยแล้วรถไหลเลยนะรถจูนแบบนี้แม่งรถมันไหลแบบ คือเนี่ยผมผมถอนคันเร่งแล้วนะมันยังไม่หยุดเลยนะครับ มันไหลนะครับ คือถ้าวิ่งทางแบบโคราชนะฮะโอ้โหอย่างเงี้ยแม่งร้อยห้าร้อยหกคันเร่งนิดเดียวนะไหลไปเรื่อยๆเลย อย่างเงี้ยแหละมันจะประหยัดน้ำมัน เพราะว่ามันเผาไหม้ได้ปกติคือได้สมบูรณ์แล้วก็ แล้วก็ไม่รถไม่ตื้อรถมันเดิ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 นนะครับ คือเราถอนคันเร่งมันยังไม่อยากจะหยุดเลยนะฮะอ่า อย่างเงี้ยรถจะวิ่งดีแล้วไม่กินน้ำมันนะครับ อ่า ที่เราปรับจูนก็ประมาณนี้นะครับ ทุกรุ่นนะครับ Isuzu Mu X Ford Ranger เอ็ม จี อะไรก็จะให้มันประมาณนี้นะครับ แล้วในแต่ละรุ่นถ้ามันมีเหมือนกับว่าอัปเดตอะไรเราก็พยายามปรับหาอะไรใหม่ ๆ ซึ่งมันปรับแล้วมันมันได้อะไรที่มันดีกว่าเดิมนะฮะ เพื่อทำให้ลูกค้านะครับ อ่ะอันนี้นะครับ ราคาก็ทักมาได้นะครับ ผมบอกได้เลยว่า อ่า คุ้มค่ากับการที่ลงทุนนะครับ เนี่ย รถทำแล้วต้องใช้งานได้แบบนี้นะ ไม่ต้องไม่ต้องไม่ ทำแล้วต้องใช้งานได้จริงเนี่ยอ่าเอางี้ดีกว่า ต้องใช้งานได้จริงนะครับ ปรับแต่งแล้วไม่ใช่ว่าแม่งควันดำท่วมอ่ะอ่าโอเค วิ่งไปกับแม่บ้านแม่บ้านอ่าด่าอีกนะฮะไปทำอาหารอะไรมารถนะครับ อ่า วิ่งไปพังกลางทางอีกเอางี้ ไม่ happy นะฮะอ่า ไปเที่ยวแล้วมันรถไปพังกลางทางนะคือเราจะพยายาม ประมาณนี้เลยเนี่ย คือรถใช้งานนะครับ ต้องไม่มีไฟชงไฟโชว์อะไรทั้งสิ้นนะฮะ อ่า แต่ว่า ถ้าลูกค้าซิ่ง request เราเนี่ยเป็นการส่วนตัวแบบว่าเอ้ยพี่ผมขอหนักๆพี่ซิ่งเราทำไม่ได้นะครับ อ่า แต่คือ concept ทางร้านมันเป็นแบบนี้นะครับ แต่ถ้าทำแบบนั้นทำได้นะครับ เพราะไอ้รถที่ซิ่งกับรถแข่งขันมันกับรถบ้านเนี่ยมันคนละอย่าง ผมแยกนะ ผมแยกไปประเด็นไปเลยนะครับ อ่า แยกไปคนละแบบนะครับ แต่จุดประสงค์ก็คือแบบนี้นะครับ แบบนี้เนี่ย แบบนี้เลย นี่นะครับ เราวิ่งไปมอเตอร์เวย์เมื่อกี้หนึ่งรอบสิบห้าโล กดเบามั่ง เร่งมั่ง อะไรมั่งนะครับ ไม่มีไฟโชว์ ไม่มีควัน ขับดีแซงดี กดคันเร่งน้อยนะครับ อันนี้คือจุดประสงค์เลยนะฮะอ่า แรงม้า อ่า ที่ได้ไปก็บอกเมื่อกี้นะฮะ step หนึ่งหรือว่าระดับเลเวลหนึ่งนะครับ อ่ะ ส่งงานคันนี้นะครับ จบไปหนึ่งคัน Ford Ranger นะครับ อ่า อันนี้คือถ้าใครอยากได้ทำแบบนี้นะครับ ก็ อ่า ติดต่อมาที่ร้านนะฮะแล้วก็คือถ้าวันปกติเนี่ยไม่ต้องโทรเข้ามาได้เลย แล้วก็วันเสาร์อาทิตย์โทรนิดนึงเพราะว่าบางทีลูกค้าคิวเยอะนะครับ อ่า แต่ผมชอบทำ ทำแบบ วันหนึ่งก็คือไล่ เอาแบบลองเลิงอะไรเนี่ยเออแบบแล้วก็ส่งงานนะครับ อ่า ชอบแบบนี้นะฮะคือว่าไม่ต้องรีบทำนะครับ คือแบบโอเคแล้วมัน happy แล้ว ส่งงานลูกค้านะครับ อ่า ไม่ต้องมาแก้เก้ออะไรกันหลายรอบทำทีเดียวจบเลยนะฮะ อ่ะอันนี้จบแล้วนะครับ